ชุดอะไรเนี่ย
ทิ้งทิ้งทิ้ง ทิ้งข้าว ทิ้งข้าว
ดึง
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไหนไหนไหน เอาเอา คือหลายแถพี่น้องคือหลายแถพี่น้อง อุ้ยเฮ้ย
เขียวหมด
เออ เดี๋ยวหาดูดู นี่อะไรอ่ะ อันนี้อ่ะดูดู เนี่ยเนี่ยเออนั่นแหละ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ก่อน นี่อะไร อืม กดถิ่มกระปองเบิ่งไง กดถิ่มพี่
อุ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
อะไร
ไม่รู้
อุ้ยทำไมหน้าหนัก
แก้ว
เออลูกแก้ววิเศษเหรอ
แก้ววิเศษ
นี่เป็นอะไรเหมือนเงินเนาะอันนี้สีเหมือนเงินเลยเนี่ยเนี่ย เนี่ยอันนี้สีเหมือนเงิน กาบหอยเหรอหรือเป็นอะไร
เปลือกหอย
อือหือดูสิ มีถุงเดียวเหรอ
มีถุงมีถุง
เหรียญ50 สตางค์
มีถุงมีถุง
อะไรอ่ะ
อุ้ย
อะไร ฮะ เหมือนเงินไหม เหมือนเงินไหม
ไม่เหมือน
อะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้ ไม่ นี่เก่ามาก
กล้อง กล้องสมัยก่อน อะไร อะไรอ่ะถุงมือเหรอ
ไม่รู้ พูดกางเกง
กางเกงใน <laughs> พี่น้องเอ้ยเป็นอิหยังจึงค่อยอันนี้ อันนี้เป็นยังไงอ่ะ
ไม่รู้ เป็นไร
อันนี้ตั้งแต่สมัยที่เรายังเด็กอยู่หรือเปล่า <laughs> มีเงินมีอะไรไหมทองก็น่าจะไม่มีหรอกแต่ว่าเงินน่ะ มีไหมเงินน่ะเนาะ ถุงเดียวคุ้มเลยเนาะ ถุงเดียวคุ้มเลย
หมดแล้ว
เดี๋ยวเราเอาไปลุ้นกันเอาไปเช็คดูเนาะ ทำความสะอาดแล้วก็เช็คดู